ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีนะคะ พบกับอาจารย์เจน วันนี้มาทำนายดวงชะตารายสัปดาห์นะคะ ช่วงวันที่ ห้า จนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟัง อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ และก็คุณจะได้ไม่พลาดเวลาอาจารย์ไลฟ์สดหรือบอกเรื่องราวอะไรด่วนๆค่ะ ถ้าถามหาถึงในเรื่องของการเงินล่ะ ในเรื่องของการเงินอาจารย์ต้องบอกเลยว่าในชาวราศีกันย์โทษทีนะคะ ในชาวราศีกันย์ดวงของท่านเกิดแสงสว่างแล้วก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นดวงของท่านมีโอกาสมีโชค มีการเงิน มีสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อยากจะมีบ้านสักหลัง มีกิจการนะคะ หนทางแสงสว่างชื่อเสียงกำลังมาหาคุณแล้วนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะ เรียกง่ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ชื่อเสียงโดดเด่นที่คุณจะทำอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ คนอื่นทำไม่ได้แต่กันจะทำได้ เพราะฉะนั้นจังหวะเวลาของท่านเป็นช่วงเวลาที่ดี ในชาวราศีกันย์นะคะ ท่านจะได้รับชื่อเสียงแล้วก็มีอำนาจ ทีนี้ก็มาโยงต่อที่อาจารย์เกริ่นไว้จะถูกหวยไหมล่ะ เนี่ยมันจะได้อะไรใหญ่ๆ บางทีเรื่องเล็กน้อยเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่เอา ไม่คิด ไม่เล่นหวยดีกว่า เอามาคิดโปรเจกต์ใหญ่ๆเรื่องการทำมาหากินนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นนักเสี่ยงโชค อาจารย์แนะนำเลยว่ามีโอกาสถูกหวย และมีโอกาสถูกหวยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นสามารถบนบานศาลกล่าวขอพรได้ แต่บนอะไรไว้ก็ต้องรักษาคำพูดนะคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะจ๊ะ อืม มันกินตัวนะพวกนี้นะ ทำเป็นพูดไปเรื่อย ลืมอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าเราเข้ามาในสายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวะหรือเทวดานะคะ เราก็จะต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าท่านเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ มีรักโลภโกรธหลงต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะภพภูมิก็อยู่ใกล้กันนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ง่าย และถ้าเกิดเราผิดแม้กระทั่งนิดเดียว เขาก็สามารถเอาคืนทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไรเลยมีสัจจะข้อเดียวเองในการบูชาเทวดาหรือในการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์คุณจะร่ำรวยโชคดีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะอ่าแล้วทีนี้ถ้าถามถึงในเรื่องของความรักของในชาวราศีกันย์นะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ต้องบอกเลยว่าอืมในความรักของคุณนะ ถ้าไม่ยับยั้งอารมณ์นะ ได้ ทะเลาะกันแหลกเพราะว่าเอาตรงๆก็คุณในคำพูดคำจาก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เป็นเลือดนักสู้นักรบนะคะนะคะในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้นอ่าคุณโฮบอกราศีกันย์ใช่ไหมบทใจร้อนก็ร้อนขึ้นมาเลยและไอ้รักเก่าๆเนี่ยอาจารย์จะบอกว่า ในชาวราศีกันย์นะ ในดวงชะตาของคุณนะถ้ามีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรที่ไม่โอเคแล้วก็เจอความรักกี่ครั้งมันก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนั่นหมายถึงการพันธนาการเกี่ยวกับคนรักเก่าเป็นการลักษณะ ทำเสน่ห์ฝังรูปฝังรอยผูกหุ่นมัดหุ่นอะไรไว้ด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเวลาที่เลิกไปแล้วแล้วมาเจอรักใหม่มันก็จะไม่ได้อยู่กันแบบสันติสุขมันจะมีเรื่องอะไรร้อนๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลาทำมาหากินกันก็ไม่ค่อยขึ้นสังเกตได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะร้อนรุ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนอยากจะทะเลาะกับไอ้คู่ใหม่เนี่ยตลอดเวลาเลยแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะอาจารย์จะบอกเลยว่าถึงขั้นแบบทำร้ายร่างกายกันได้เพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์คนที่มีชีวิตครอบครัวพูดตรงๆเลยอย่าทะเลาะกันนะ ถ้าคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งต้องเงียบนะ ต้องเงียบเพราะว่าถ้าอารมณ์ขึ้นทั้งคู่แล้วต่างคนต่างชนพังอย่างเดียวเพราะอาจจะมีถึงขั้นที่ ทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันได้เลยนะทำร้ายร่างกายกันได้เลยในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ไม่ได้รวมถึงเรื่องคู่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นในการไปเที่ยวที่ไหนหรือในการไปไหนยามค่ำคืนหรือไปเจอคู่ปรับเก่าสงบสติอารมณ์อะไรให้ดีเพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์ช่วงสัปดาห์นี้ใจร้อนไม่ได้ต่อให้แบบว่าคู่ศัตรูอยู่ในที่ทำงานที่เดียวกันวันนี้คือหมดซึ่งความอดทนและพร้อมที่จะชนและก็ต้องเฉย เพราะถ้าเฉยถึงว่า สู้ไปแล้วหรือชนะแล้วได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ นะคะไม่ได้ดีไม่ดีเหมือนจะโดนไล่ออกจากงานมีปัญหาอะไรต่างๆตามมาด้วยก็ได้นะคะและก็ถ้าในพลังงานของเรื่องในความรักมันรู้สึกได้ว่าเป็นแบบนี้นะคะก็ในเรื่องของ ดูแลในเรื่องของ เช็คดวงเนาะแล้วก็ดูว่าแก้ไขอะไรได้ไหมนะคะในศาสตร์ของวิชาอะไรต่างๆและในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ที่อาจารย์จะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินถ้าในดวงชะตาของในชาวราศีกันย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเคยไปทำเกี่ยวกับมนต์ดำหรือการฝังรูปฝังรอยทำเสน่ห์อะไรใครไว้เนี่ยเวลาช่วงเวลาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ขึ้นพลังงานมันจะย้อนกลับมา นะจะย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกรุ่มร้อนใจร้อนแล้วก็ทำมาหากินไม่ขึ้นตรงนี้ต้องแก้ไขและเพื่อดวงอ่ะมันจะได้เปิดเพราะอะไรรู้ไหมเงินมหาศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะกำลังจะช่วยเหลือแล้วก็ชื่อเสียงต่างๆก็กำลังจะมีมาดวงกำลังจะเปิดแต่มันก็ไม่เปิดเขาเรียกมันติดอาถรรพ์อะไรบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะที่ไหนเขาทำบุญกันบวชพระก็ไปร่วมทำบุญกับเขานะคะ เช็คดวงชะตาแล้วก็แก้ไขซะในการที่พันธนาการไว้ร่วมกันอะไรต่างๆมันก็จะได้ปลดปล่อยซึ่งกันและกันแล้วก็จะได้ทำมาหากินขึ้นมีการเงินอะไรต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นโดยสรุปของในชาวราศีกันย์เรื่องใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆก็คือในเรื่องของการที่จะทำกิจการใหม่การที่จะต่อเติมกิจการการที่จะ สร้างบ้านใหม่การที่จะ ทำอะไรที่ใหญ่ๆหรือในการที่สร้าง สร้างชื่อเสียงสร้างภาพลักษณ์ของตนเองคุณจะดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการอยู่แถวหน้าในสังคมการได้เก่งที่สุดในสายงานได้รับการยกย่องมีมีชื่อเสียงมีอำนาจอยู่ที่ในชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นดวง พูดตรงๆเอาแบบกำปั้นทุบดินแล้วกันอาจารย์ขี้เกียจอ้อม แก้เรื่องอาถรรพ์มนต์ดำอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะได้ทำมาหากินขึ้นนั่นเองไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะกลับมาโดนแต่เรื่องชีวิตครอบครัว แล้วสิ่งที่จะได้ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้สักทีนะคะนี่คือดวงชะตาของในชาวราศีกันย์นะอืม คุณโฮเกิดราศีกันย์เหรอลูก แม่นมากๆเลยค่ะโฮพอจะแชร์ประสบการณ์ได้ไหมของที่อาจารย์ทำนายไปแล้วหนูไปตรงกับเรื่องอะไรนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนอาจารย์ก็ไม่อยากจะลงเรื่องจิตวิญญาณลึกมากนะเพราะว่า อืมมันก็เดี๋ยวจะขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็มันเป็นเรื่องนี้แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับใครคนนั้นก็จะรู้ได้เฉพาะตัวเท่านั้นแต่ไม่เกิดขึ้นกับใครอย่าที่จะไปหัวเราะเขานะเพราะช่วงโมงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่กรรมเก่าหรือเจ้ากรรมนายเวรนี่ มาหากันง่ายมาก ฟังคำนี้ไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวจะเจอของจริงอาจารย์กลัวมากเลยพวกที่ลองดีหรือว่าพูดท้าทายเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะคะ